แล้วทำมาได้ยังไงนะคะ ก็เหมือนที่พี่น้องที่อยู่ที่นี่มีองค์ความรู้แล้วแหละ
อืม
แล้วก็จะเล่าประสบการณ์ว่าพอพี่น้องเข้าใจ พี่น้องสามารถที่จะเข้าใจหลักการของตลาดอาริยะได้แล้วนะคะสิ่งที่ตัวเอง ประสบก็คือ มีพี่น้องอย่างน้อย2ท่านเดินมาบอกเลยว่าอ่ะ ผมมีเงินส่วนหนึ่งนะ เอาไปซื้ออะไรก็ได้มาขายขาดทุนให้พี่น้องประชาชนในวันพรุ่งนี้นะคะอันนี้คือความเข้าใจของพี่น้องประชาชนและอีกท่านหนึ่งก็บอกว่านี่ผมมีสิ่งของเหล่านี้ที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เลยก็จะเอามาบริจาคให้เราแล้วเราก็นำไปขาย
ผมเห็นอะไรเป็นโครงเหล็กนะที่เป็นกระถางอะไรใส่วางกระถางอ่ะ
เป็นที่วางกระถางต้นไม้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้เรานำมาขายในตลาดพรุ่งนี้ขายเท่าไหร่ก็ได้
เนี่ยท่าน อย่างนี้ด้วยนะเนี่ยดินแสงธรรมก็ถามว่าเนี่ยจะให้ขายถามว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่เขาบอกว่าอันหนึ่ง60 บาทนะ
ค่ะ
เอาแล้วเราจะขายขาดทุนได้ไหมถามอย่างนี้นะก็โอ้ได้เลยเต็มที่เลย
ใช่เพราะว่าหลักการของเราพรุ่งนี้คือเราจะขายขาดทุนทุกอย่างเลยนะคะ
คือเราถามถ้าถามว่าเราทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้ยังไงการมาขายขาดทุนเนี่ยค่ะ
พอมองออกไหมคะว่าเศรษฐกิจดีขึ้นในแบบที่เราทำกับเศรษฐกิจดีขึ้นในแบบที่ทางโลกเขาทำมันต่างกันไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวผมขอวิเคราะห์อีกนิดนึงนะ คือถ้าแบบที่เราทำเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของน้ำใจเนาะ
ค่ะ
ที่ว่าเราพูดอยู่ตลอดเลยว่าน้ำใจไม่ใช่น้ำเงินใช่ไหมแต่ในทางที่เขาทำในทางของระบบทุนนิยมเนี่ยเขาจะเอาน้ำเงินมากกว่าน้ำใจนะทุกอย่างถ้าเราขายได้ราคาเยอะๆขายได้สูงๆเนี่ยรู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็นกำไรของเขานะ
ค่ะ อันนั้นคือความเข้าใจว่าเศรษฐกิจดี
นั่นแหละเขา
แสดงว่าคือเอาตัวเงินเป็นตัววัดเศรษฐกิจ
คือว่า ใช่ใช่เศรษฐกิจที่ดีต้องมีเงินเยอะๆ
ค่ะ อันนั้นเป็นระบบแบบนั้นแล้วไอ้ระบบขายของขาดทุนเนี่ยเอาอะไรวัดถึงบอกว่าเศรษฐกิจดีอะคะ
ใช่ ถ้าระบบขาดทุนนี้เราเอาอะไรวัดล่ะเราก็เอาน้ำใจใช่ไหมเอาการแบ่งปันเอาการเสียสละแล้วก็เราจะเห็นว่าความเกื้อกูลกันตรงนั้นน่ะ เราจะมีความรู้สึกว่าความรักความสามัคคีความอบอุ่นอันนี้มันเป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจอาจจะพูดยังไงอ่ะ
ถ้ามีน้ำใจมันก็โยงไปที่ตัวเงินว่าไม่ต้องใช้เยอะ
เนาะ
ใช่
อันนี้คือความเป็นเศรษฐกิจดีก็คือต้องอาศัยคนดีมีน้ำใจแล้วก็เอาน้ำใจเอาข้าวของเอาเงินก็ได้ที่ตัวเองมีเนี่ย มาแบ่งมาโดยวิธีการที่จะนำไปซื้อของที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะไม่
เรารู้สึกว่ามันดียังไงเนี่ย คนที่เขารู้สึกว่าเขาขายของให้เราแพงๆกับขายของให้เราถูกๆเนี่ยเราคิดว่าอะไรดีกว่า
ถ้าของเหมือนกันก็ชอบอันที่ของถูก
ใช่ไหมของคุณภาพเหมือนกันนะ
<chuckles> อันเนี้ย ใช่
แต่คนหนึ่งขาย10 บาทอย่างเงี้ย แต่อีกคนหนึ่งขายให้เรา8 บาทอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคนไหนน่าจะครบกว่าเอาตรงเนี้ยใช่ไหม
ก็คนนี้ที่เอากำไรน้อยกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นอย่างนั้นนะคะ
ก็แสดงว่าคือพอขายถูกลงคือก็เลยทำให้คนเนี่ยได้ของกินของใช้โดยที่ใช้เงินน้อยลง
ใช
ใช่
่
แล้วข้าวของก็สะพัด
อ่า
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แสดงว่าคือเราเศรษฐกิจของเราเนี่ยคือทำให้คนมีกินมีใช้
ใช่
โดยที่ ไม่ต้องใช้เงินเยอะๆแสดงแล้วเมื่อกี้ที่อเล็กบอกว่าคือเพราะว่าผู้ขายเนี่ยไม่ได้หน้าเลือด ไม่ได้โลภ
อ่า
ก็เลยยอมที่จะไม่เอากำไรเยอะอย่าว่าแต่ไม่เอากำไรเยอะเลยยอมขาดทุนด้วยตรงนี้แหละที่สะดุดหูนะคะว่าถ้าบอกว่าไม่เอากำไรเยอะก็จะ
ใช่
ผู้คนทั่วไปก็จะพอเข้าใจได้ แต่พอคำว่าขาดทุนเนี่ยอย่างเราซื้อต้นทุนมา100ถ้าราคาขายคิดแบบทั่วไปเนี่ยใช่ไหมคะเขาก็ต้องบวกค่าเสียเวลาค่าเสื่อมราคาบวกค่าหน้าร้านของเขาค่าเช่าร้านค่าขนส่งเพราะฉะนั้นซื้อมา100ก็อาจจะขายสัก150
แรง
180แต่ที่บอกว่าขายขาดทุนคือซื้อมา100ขายเท่าไหร่คะ ขายประมาณ
อย่างเราขายถ้าซื้อมา100เราขายสัก90ขาย 80
แล้วแต่ความพอใจของเราเลยค่ะ
อ่า
แล้วแต่ความพอใจว่าเรา
เราอยากจะขายสัก 50เราก็ขายค่ะเพราะว่าเราสามารถที่จะขาดทุนได้50
จะเสียเท่าไหร่
บาทเราก็ขายนะคะ
ไอ้ตรงเนี้ยที่สะท้อนอันหนึ่งคือผมว่าสะท้อนศักยภาพของเราอะ
ใช
ใช่ไห่มคือตัวนี้สะท้อนสิ่งที่เราไม่ได้คิดเป็นตัวราคาเงินแล้วแต่สะท้อนว่าศักยภาพของเราเราสามารถอยู่ได้แค่เราขาย50 บาท
ค่ะ
คนนั้นจะเป็นคนที่แข็งแรงมากนะคนที่อยู่ได้น้อยๆไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เขาเอามาน้อยไงแต่เขาสามารถจะอยู่ได้เนี่ยแล้วเขาซื้อของมา100ขาย50แปลว่าเขาเอาแค่50แต่เขาอยู่ได้แล้วเขาสบายด้วยน่ะต้องเป็นคนที่แข็งแรงมากใช่ไหมต้องเป็นคนที่มีอะไรที่ดีมากอ่ะเขาถึงอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ กล้าหาญนะ
อะไรที่ดีหมายถึงมีคุณธรรมที่ดีมาก กล้าเสียสละอย่างมาก
คุณธรรมด้วยศักยภาพของเขาสมรรถภาพในการทำงานความขยันขันแข็งอะไรของเขาใช่ไหมปัญญาของเขาเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ต้องดีมากอ่ะเขาถึงจะขายได้
<chuckles> ค่ะ
แล้วมีในโลกมีคนแบบนี้จริง
มี
อ้าวก็มีจริงนะพี่น้องไม่เชื่อก็
<laughs> ถามว่า
คอยดูคอยดูพรุ่งนี้คอยดู
ดูกันได้เลยพรุ่งนี้นะครับ
ตอนนี้กล้ายืนยันนะว่ามีจริงเพราะว่า
ทำมาแล้ว
ทำมาแล้วหลายครั้ง
หลายครั้งแล้ว
ทำมาแล้วหลาย
แล้วก็กำลังจะทำให้ดูจริงๆ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
นะคะ
อันนี้เป็นการยืนยันว่าเป็นไปได้จริงแล้วก็มีจริงแล้วก็ทำมาแล้วจริง
คือ เรา ใช่
มั่นคงจริงยั่งยืนจริง
ไม่มีเจ๊งนะยังไม่เจ๊งนะ
ค่ะ
ทำต่อไปเรื่อยๆ
เนี่ยนึกถึงคำนี้แล้วก็นึกถึงพ่อครูสมณโพธิรักษ์นะ
อืม
ว่าท่านก็พยายามที่จะให้เศรษฐกิจแบบนี้ซึ่งมันสอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9อ่ะคือเศรษฐกิจของการแบ่งปันการที่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้ออารมณ์อร่วยกันตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่าเราจำเป็นที่ว่าซื้อมา100แล้วขาย50แล้วเราอยู่ไม่ได้เราเจ๊งเราขายได้วันเดียวแล้วเราหมดอันนั้นก็ไม่ได้มีปัญญาอะไรนะไม่ได้
อืม
ค่ะ
มีสมรรถนะไม่ได้มีสมรรถภาพไม่ได้มีความเก่งอะไรหรอกอย่างนั้นนะใช่ไหมมีแต่ตายอย่างเดียวแต่ถ้าเราสามารถที่จะทำให้แล้วเราอยู่ได้เขาอยู่ได้นะว่าอกเดียวกันอกเขาอกเราไอ้ตรงนี้มันเป็นสมรรถภาพเพราะเราจะต้องมีความแข็งแรงเรา
อืม
ค่ะ
ต้องรู้เข้าใจว่าเรากินเราใช้ยังไง ใช่ไหมในสิ่งที่จำเป็นในสิ่งที่ไม่ฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แสดงว่าเป้าหมายของพ่อค้าหรือแม่ค้าที่มาทำแบบนี้ก็คือไม่ได้หวังรวย
ใช่เราไม่ได้หวังรวย
หวังแบ่งปันหวังแบ่งปัน
แล้ว
ไม่ได้หวังรวยทางด้านเงินทองนะแต่เราจะรวยมิตรภาพรวยความดีรวยพี่รวยน้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางคนก็ไม่ได้รวยนะแต่รวยน้ำใจไม่ได้รวยเงินแต่เขารวยน้ำใจเขาเลยเอามาแบ่งนะคะ
ใช่ คือเราก็ต้องการที่จะยืนยันนะ
ค่ะ คือเมื่อกี้ พี่ พี่ดินบอกว่ารวยน้ำใจแล้วอเล็กบอกว่ารวยพี่รวยน้อง
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วตรงรวยน้ำใจกับรวยพี่รวยน้องเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงเนี่ยค่ะตรงนี้คำถามนี้ก็น่าสนใจนะคะ
คำถามนี้ก็อย่างเราอยู่ในสังคมที่คนเห็นแก่ตัวเนี่ยนะ
อืม
เราไปไหนก็มีแต่คนจะเอารัดเอาเปรียบเราเนี่ย คิดว่าสังคมมันนั้นมันน่าอยู่ไหมล่ะ กับเราไปในสังคมอีกสังคมหนึ่งที่มีแต่คนมีรอยยิ้มมีคนให้ข้าวของกันมีคนคอยดูแลความปลอดภัยรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่แบบไหนล่ะอันนี้ใช่ไหมคือที่อยากจะตอบว่าถ้าเรารวยพี่รวยน้องเนี่ยเราจะมีมิตรภาพมีความเกื้อกูลกันในสังคมอ่ะไปไหนก็ข้าวของเครื่องกินเครื่องใช้ก็แบ่งปันกันไอ้ตรงเนี้ยมันน่าอยู่นะสังคมแบบนั้นนะ
อืม
แต่สังคมที่คอยแข่งแย่งเอารัดเอาเปรียบกันน่ะโอ้ยมันน่าอยู่ที่ไหนล่ะใช่ไหมพี่น้องก็แค่คิดตรงนี้ว่าคือคำตอบคืออะไร
ค่ะความสุขก็น่าจะอยู่ที่ ความทุกข์เราน้อยลงอ่ะ
ใช่
ความทุกข์ที่จะต้องดิ้นรนหาเงินหามาเลี้ยงชีพเยอะๆน่ะ มันสามารถที่จะลดปัญหาตรงนั้นไปพอเราไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมันจะเกิดความสุขนะถ้ามีสังคมแบบนี้ให้เขาอาศัยเขาจะมีความสุขมากขึ้นไหมคะ
อืม
ใช
แล้วตรงนี้มันก็ตรงกับการตรัสของพระพุทธเจ้าเลยว่าสังคมเรื่องสังคมเนี่ยว่ามิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเนี่ยเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์เลยนะ
่ ค่ะ
ของความผาสุกอ่ะของความบริสุทธิ์ของความยั่งยืนจริงๆอ่ะเนี่ยมันเป็นหลักปฏิบัติที่ว่าการเมืองก็คือการปฏิบัติธรรมก็คือทำตรงนี้แหละ
อืม
ค่ะ
ก็คือถ้าที่ ที่ฟังตรงเนี้ยก็คือ ตัวเองก็ตกผลึกได้ว่าคือแปลว่าการใช้จ่ายเงินของเราเนี่ยจะน้อยลงเลยถ้าสังคมเป็นแบบนี้
ถูกต้อง
แล้วการที่เราต้องไปกังวลดิ้นรนหาเงินก็จะน้อยลงด้วย
ถูกต้อง
แล้วเวลาในชีวิตเราก็จะเหลือมากขึ้นด้วย
ใช่
ถูกต้อง
แล้วเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ถูก
ก็เหมือนคุณหมอคณะเนี่ยถ้าเราคิดค่าดูแลพยาบาลถูกๆกับคิดแพงๆนี่คิดว่าชาวบ้านจะแบบไหนจะสบายใจกว่าใช่ไหม
นี่
ถูกถูก
เออ
ค่ะถ้าถูกชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่คิดแพงชาวบ้านก็เดือดร้อนหน่อย
เออ ใช่ ใช่เนี่ยคือน้ำใจ ความ
พี่คะนี่
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเวลาใกล้หมดค่ะ เราก็ สรุปนิดนึง
สรุปว่ายังไงอ่ะ
สรุปว่าเจอกันพรุ่งนี้
เออเจอกันพรุ่งนี้นะ
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องคุณธรรมเนาะที่เราขึ้นมาก็คือการเมืองต้องมีคุณธรรมนะคะถึงจะทำให้ประชาชนไม่เดือดร้อนถึงจะอยู่เย็นเป็นสุขแล้วคราวนี้ในเมื่อเราหวังใครไม่ได้เนี่ยเราก็มาช่วยกัน
เอาไอ้หมอคณะสรุปเลย อ่า
เราไม่ต้องไปรอนักการเมืองเราไม่ต้องไปรอให้ใครทำให้เรามาช่ว่ยกันทำเลยดีกว่า
ใช่ ใช อ่า
เพราะฉะนั้นว่าแล้วเราก็ เราไม่รอเราไม่หวังแต่เราทำพรุ่งนี้เราจะมาร่วมกันสร้างเศรษฐกิจที่ดีนะคะโดยที่ไม่ต้องรอรัฐบาล
แต่เราทำ อ่า
ค่ะดีไหมคะ
ดี
ดี
ดีมากครับ
คือพรุ่งนี้จะมีตลาดวิถีธรรมสัญจรก็คือที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะพวกเราก็มาร่วมกันใครอยากมาเป็นพ่อให้แม่ให้ได้เสียสละ ก็มาใครจะมาเป็นผู้ซื้อช้อปปิ้งแบบงูของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจก็มา
อ่า
ใครจะมาเดินเล่นเพลินๆดูบรรยากาศอยากรู้ว่าเขาอยู่ได้ยังไงมีจริงไหมก็มานะคะ หรือใครจะมาวัตถุประสงค์ไหนก็แล้วแต่เรียนเชิญมาได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันทำได้จริงเพราะว่ามีผู้ที่ยืนยันว่าทำมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
ค่ะ
ค่ะทำมาเป็น 40-50 ปีแล้ว
ใช่
ค่ะแล้วก็มีท่านที่ยืนยันว่ามีคนแบบนี้จริงแล้วก็มั่นคงจริงยั่งยืนจริงเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เรามาดูของจริงกันนะคะ
โอเคครับผม วันนี้ก็หมดเวลาหมดนะก็ขอ อะไรอ่ะ ขอบอกพี่น้องว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยการเมืองที่ดีที่สุดเนี่ยมันต้องมีการเมืองที่เป็นธรรมะนะสิ่งนี้เราจะขาดไปจากชีวิตของเราไม่ได้เลยเมื่อไหร่ที่บ้านเมืองขาดธรรมะเมื่อนั้นจะมีแต่ความวุ่นวายและก็ความทุกข์ทรมานของทุกๆชีวิตนะครับก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ